สวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนฟังไทยฟังลาว เอฟ ซี สวัสดีพี่น้อง เข้าสู่ช่องบ่าวมุน ชาแนลพี่น้องมื้อนี้ก็ลงมารีวิว ภาพบรรยากาศริมมูล ให้พี่น้องเบิ่ง กะเป็นเช้าวันที่ ที่หกหรือ พี่น้อง อัปเดต ลงมาเบิ่งน้ำมูลพี่น้องว่ามันขึ้นหรือมันบกพี่น้อง ภาพทางหลังสิเป็นน้ำมูลพี่น้อง น้ำมูล พู้นพี่น้องเบิ่ง ฝนก็บ่ตกหรอกพี่น้องแต่ว่าก็ เมฆบ่หลาย มื้อนี้ก็สิแดดคือเก่า พี่น้อง แดดก็ร้อนแหน่ช่วงนี้พี่น้องเพราะว่าดำนา ข้างหลังก็สิเป็นทางขึ้นเมือพี่น้อง ย้อนแสงให้ข้างนอกขออภัยได้หลายทางขึ้นเมือพี่น้อง เบิ่งริมมูลพี่น้อง เอ้ยมอมรถ ย่างชมวิว บรรยากาศริมมูลพี่น้อง ลมก็โชกจักหน่อย โอ้ยพี่น้องมูลมูล ริมมูลพี่น้อง น้ำก็บกลงไปอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้วก็บกขึ้นแล้วก็บก โอ้ยพี่น้อง ลงไปนั่นก็สิเป็นโขงเจียมพี่น้องลงไปทางสองเมก เรือเขาเจ้าก็จอดกันเรียง ลาบลาบ พี่น้อง ริมมูลผักตอกผักตบไหลมาข้างพี่น้อง ไหลมาข้าง ไหลมาข้างพี่น้องน้ำฟังมูล เลาะชมบรรยากาศริมมูลไปอีกเรื่อยๆพี่น้อง ต้นน้ำมันสิมาเกิด ถางเอานำได้พี่น้องคันบ่ถางก็หลายกว่านี้อีกมันก็ย่างบ่ได้ น้ำพยาลาบ พี่น้อง ริมมูลพี่น้อง บรรยากาศอัปเดต เสียง นกฮ้องพี่น้อง เสียงนกฮ้องเสียง เรือแล่นพี่น้อง อยู่ฝั่งพู้นเรือแล่น เขามาตะลุม ผักตบนี่ก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยก็ได้พี่น้อง มีประโยชน์อยู่ นี่ปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ย ใส่นาเรานี่ล่ะพี่น้องเอาผสมกับขี้งัว หลายพี่น้องมันไหลมา ค้างอยู่นำฝั่งนำหยัง นี่นำหมู่นี่พี่น้องมันแห้งมันหยัง เอาไปเฮ็ดไร่พี่น้อง นี่ม้วนนี่มันแห้งพี่น้องเอาไปเฮ็ดไร่ปุ๋ย ม้วนมันบ่ทันแห้งก็เอาไปเฮ็ดไร่คือกัน ปุ๋ยคอก แดดพี่น้องแดดมื้อนี้ แดดกำลังออก ย้อนแสงนิดจักหน่อยเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามมูล ยามเช้าพี่น้อง อันนี้ว่ามูลก็อยู่เลาะอยู่ริมมูลเนาะ ข้างหลังก็สิเป็น ฉากพู้น น้ำมูลพี่น้องมีคนพายเรือไปแล้วพู้น นี่ก็สิเป็นเรือเขาเจ้าพี่น้อง เรือเขาเจ้าขึ้นขนาง หน่อไม้ก็เกิดแล้วล่ะพี่น้อง อยากก็มาหาเอาเด้อพี่น้อง หน่อไม้ ป่าริมมูลพี่น้อง ไหลเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวมูลขอให้รวยพี่น้อง กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดเด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อไม้น้ำมูนี่ก็เกิดแล้วพี่น้อง ไปต้มไปแกงไปออม เอาไป น้ำมูนี่ก็สิเป็นป่าพี่น้องป่า ทางลงมามูล เป็นทางหินอยู่ยังบ่ทันมีทาง คอนกรีตพี่น้อง บรรยากาศมุมสูงพี่น้องหนทางลงมา ป่าน้ำป่าหยังบ่าวมูลก็สิเที่ยวอยู่นี่ล่ะพี่น้องลงมามูล ไปตูบหลังนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ไปตูบหลังพุ่นพี่น้อง ตูบก็สิพักอยู่นี่ล่ะพี่น้องยาม หน้าฝน ตูบพี่น้องหาหน่อหมอกหน่อไม้หากินหา ปูหาปลาพี่น้อง ครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้อง ช่องของบ่าวมูล อัปเดตให้ไป พี่น้องเบิ่งไป พี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องมีซ้ำนี่ล่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับพี่น้อง